โอเคก็ จะมาบอกเรื่องราวนิดหน่อยนะ ก็มีโปรโมชั่นใหม่ขึ้นมานะ น่าจะขึ้นมาแต่เมื่อวานนั่นแหละ แต่ไม่ได้สังเกตนะครับ ก็โปรโมชั่นจะเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Sale คล้ายๆพวก Lazada Shopee เลยเนาะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Sale ครับผมนะ ก็ หนึ่งดอลนะ ยี่สิบเก้า บาท น่าจะ ยี่สิบเก้า บาทแหละ หนึ่งพัน เพชร ไอดีละหนึ่งครั้ง ไม่จำกัดจำนวน ก็หมายความว่าคือ หนึ่งพัน เพชรทุกทุก ไอดีอ่ะซื้อได้นะครับ แล้วก็ สองนะ สองก็คือเวลาเดียวกันเลย หนึ่งเก้าเก้าเก้า เผยๆที่ถูกปลุก สามร้อยสิทธิ์นะ แล้วก็หมวกกำแพงเหล็ก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยสิทธิ์ ก็หมวกกำแพงเหล็กอ่ะ อยากได้มากๆ อีกใบหนึ่งทำออฟนะ ว่าอยากได้เลย ตอนปิดมาครั้งแรกนี่ โอ้โห เท่าไหร่วะ บางไอดี แปดพันเลยนะ บางไอดีก็หมื่นหนึ่ง โอ้โห แบบปิดเงินเยอะจัดๆนะครับ ก็อย่าลืมไป ช็อปกันได้นะ ถ้าทันนะครับ ส่วนตัวคือถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะ เพราะมีหมดแล้วนะ แต่ส่วนตัวอยากได้หมวกกำแพงเหล็กเพิ่มอีกใบหนึ่งนะ นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ มาบอกแค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย